สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกจะเป็น อ่า เหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ ขยับไฟนิดนะครับ ดูนะครับ จะมีเส้นตรงนี้นะพี่ เส้นเนื้อเกินนะครับ แล้วจะมีตรงนี้นะพี่เห็นไหมเป็นขีดเนื้อเกินทะลุแขนเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูนะครับ เอาหกร้อยบาทนะพี่ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับ พี่เหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับ พิมพ์เซียนตองนะพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ พี่เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับ รุ่นแรกนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญปกนะครับ เป็นเหรียญปกนะครับ ดูครับ รุ่นไตรมาสปีหนึ่งแปดนะครับ รุ่นไตรมาสปีหนึ่งแปดนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับมันจะมีเส้นขนแมววิ่งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะพี่ต่อโค้ดชัดชัดเจนเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ดูครับ สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟ รายการต่อมาพี่ อันนี้จะเป็นพระสังฆจายนะพี่เป็นพระสังฆจายนะพี่ของหลวงปู่โต๊ะนะพี่วัดประดู่ฉิมพีนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นพระสังฆจายนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ มีต่อโค้ดด้วยครับพี่ดูนะครับ ผมเอา สี่ร้อยบาทพี่ผมเอาสี่ร้อยบาทพอนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น น่าจะเป็นพระชัยวัฒน์นะพี่ของหลวงปู่โต๊ะนะพี่ดูนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ดูนะครับ ดูครับ ดูนะครับเห็นนะพี่ ต่อโค้ดที่ก้นเลยนะพี่ สวยเดิมพี่ผมเอาสี่ร้อยเท่ากันนะพี่ผมเอาสี่ร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าหลวงพ่อทวดครับเป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้านะพี่หลังหนังสือนะครับ มีเสาอากาศนะครับ หลังหนังสือมีเสาอากาศนะครับดูนะครับ ดูครับบล็อกวงเดือนที่พี่เป็นบล็อกวงเดือนนะครับดูครับจะมีเส้นวงเดือนนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดนะพี่หน้าตาคมชัดนะพี่มีเส้นแตกด้วยนะครับ ที่จมูกลงมาหาคางเลยนะครับเห็นไหมพี่จะมีเส้นเล็กๆวิ่งลงมานะครับ สวยพี่สวยเลยครับ สวยเลยครับ ดูครับ ดูครับเสาอากาศคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเอาเจ็ด ร้อยบาทนะครับสวยเดิมเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ ดูนะครับบล็อกคงเคนะพี่บล็อกคงเคนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่จะมีเส้นขีดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางปีหนึ่งสองนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับผมเอา หกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า พระปิดตาครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ จัมโบ้สองนะปิดตาจัมโบ้สองนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้สองนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ดูหูนะพี่คมชัดดูนิ้วนะครับคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ ดูตะกรุดนะพี่เห็นไหมพี่ สวยเดิมไม่สวยเดิมเลยพี่ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ อักขระลายยันนะครับ คมชัดเลยพี่คมชัดเลยนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ เอาหกร้อยนะพี่หกร้อยบาท รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อโสธรครับปีสองสี่หกศูนย์นะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับสวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ มีเนื้อเกินตรงนี้ด้วยนะครับ สวยพี่เก่ามากเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับสวยๆแบบนี้พี่สวยๆแบบนี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดปีสองพันห้าร้อยนะครับ เป็นเหรียญหัวโตนะพี่ปีสองพันห้าร้อยนะครับด้านหลังหลวงปู่ทิมนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ ดูนะครับผมเอาหกร้อยบาทนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นจอบหลวงพ่อทานะครับเป็นจอบหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากพี่เป็นบล็อกประกบนะครับ นะครับมี เป็นประกบนะพี่เป็นหล่อโบราณนะพี่แต่เป็นประกบสองชั้นนะครับ เพราะมีด้านหน้าด้านหลังพี่จะเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาครับเป็นพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมนะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เป็นพระปิดตานะครับอุยทันหล่น ดูนะครับ ดูครับเก่าๆเลยครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยครับเหรียญหลวงพ่อกวยพศสิบห้านะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ มีจานนะครับเหรียญนี้มีจานนะครับดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นนโมตาบอดนะครับดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากครับพศสิบห้านะครับ ดูครับเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ หูห่วงเป็นปิ้นเลยพี่หูห่วงเป็นปิ้นเลยนะครับ ผมเอา หกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเป็นเหรียญนโมตาบอดนะครับปีหนึ่งห้านะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวด ปีศูนย์ห้านะครับปีศูนย์ห้าพิมพ์ เอ นะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ดูนะครับ ปีศูนย์สี่รุ่นแรกนะครับ สวยๆแบบนี้พี่สวยๆแบบนี้ครับ ดูหน้าตาคมชัดเลยไม่มีจานด้วยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ หัวแหวนมีเนื้อเกินนะครับกองห่วงเหมือนมีปิงเกาะนะครับสำหรับโอปิ้นนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เหรียญหนานะพี่เหรียญหนานะครับ ด้านหลังนะครับเนื้อเกินนะครับ ดูครับจะมีโต๊ะตัดระหว่างหัวเข่านะครับ ดูครับ เอาเจ็ดร้อยพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณครับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปีหนึ่งสองนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับมีจานหน้าหลังเลยนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับพี่ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับ ดูขอบนะครับ เหรียญไม่บวมนะพี่เหรียญจะไม่บวมนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูครับ เส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้เส้นเส้นขนแมวจะเยอะนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อคูณครับปีหนึ่งสองนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อปานครับเป็นหลวงพ่อปานนะพี่ดูนะครับ พิมพ์ไก่หางพวงนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะครับรายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาเป็นมีดนะครับเป็นมีดปากกาพี่เป็นอ่ามีดปากกาพี่ดูนะครับ ดูครับเป็น มีดปากกาด้ำกระดูกนะพี่ปอกกระดูกนะครับดูนะครับ มีจานด้วยนะพี่มีจานด้วยครับเห็นพี่ ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับเนี่ยพี่สวยเดิมเลยครับ ผมเอาเจ็ดร้อยพอพี่อันนี้ผมเอาเจ็ดร้อยนะครับเป็นมีดปากกานะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์ขุดสาเล็กนะครับพิมพ์ขุดสาเล็กนะครับสวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับสวยเดิมเลยพี่เป็นพระเนื้อผงพิมพ์ขุดสาเล็กนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญปกนะพี่ครบแปดรอบนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปกนะพี่เหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมนะพี่ดูเส้นขนแมวนะครับ วิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยพี่เห็นไหมครับเห็นไหมพี่ ดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับรายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับผมเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น ซุ้มกอพี่เป็นพระซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะพี่กุกำแพงเพชรนะครับ ดูนะครับ ดูนะเป็นพระซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ผมเอา ห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับดูนะครับ ครูบาจันตะพี่วัดหนองค้างคืนนะพี่ดูนะครับ จะมีเส้นผมนะพี่เส้นผมนะครับหรือว่าเกศานะครับ เกศาหลวงพ่อนะครับเต็มเลยนะพี่เต็มเลยนะครับดูครับด้านล่างจะมีด้านหน้าจะมีเม็ดแร่เม็ดแร่เต็มเลยนะพี่ดูนะครับสวยพี่ผมเอา ห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกันนะครับพศสองสี่หกเก้านะครับพิมพ์ขอเบ็ดนะครับเก่าๆเลยนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา เจ็ดร้อยพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพิมพ์ขอเบ็ดนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะครับเป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ดูนะครับ แล้วเป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่กิ่งดังนะพี่กิ่งดังนะครับ กิ่งดังนะพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ เอาหกร้อยบาทพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับดูครับสวยเดิมมากพี่เป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับนะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ผมเอา อ่าอะไรเดี๋ยวไป หกร้อยบาทพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระหลวงพ่อฉุยนะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่เป็นม็อกโมไม่เต็มนะพี่โมขาดครับบล็อกโมขาดนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ พศสองสี่หกห้านะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่า เหรียญ หลวงปู่ไข่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่สวยๆแบบนี้เลยครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับพี่มีเข็มอย่างนี้ด้วยนะครับ ครับมีจานนะพี่มีจานนะครับเหรียญนี้มีจานครับแต่พี่ด้านหน้าก็มีแต่พี่จะ น่าจะมองไม่ชัดเลยพี่แต่ด้านหลังชัดอยู่นะพี่สวยเดิมพี่ดูด้านหลังนะครับ ดูพี่ ด้านหลังเห็นอยู่ชัดเลยนะพี่ดูขอบนะครับ สวยเดิมพี่ผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับพศสองสี่แปดสองครับ ดูครับพศสองสี่แปดสองครับดูครับ สวยเดิมพี่มีจานที่จีวรด้วยครับดูครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับ ดูครับเก่าๆเลยครับพี่เก่าๆเลยครับดูครับหูกลางๆเลยพี่หูกลางๆเลยครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับมีรอยแต่งตะไบทั่วไปเลยครับพี่ ดูครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระล่วงรางปืนนะพี่เป็นล่วงพระล่วงรางปืนนะพี่ดูครับโอ้โห สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ เก่าๆพี่เก่าๆเลยครับพี่ดูนะครับความเก่านะพี่ได้เป็นเนื้อชินเงินนะพี่มีรอยถลอกจะเห็นเนื้อชินเงินอยู่ครับ อันนี้แบบเขาใส่แบบไม่ได้ใส่ถุงไม่ได้ใส่อะไรพี่เขารวมกับพระเหรียญก็จะมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยพี่เล็กน้อยนะครับไม่เยอะนะครับ ดูครับ เก่าพี่ดูความเก่านะพี่เก่ากึกนะพี่เก่ากึกนะครับเป็นพระล่วงรางปืนนะพี่องค์นี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มด้วยนะพี่ดูครับ ดูครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับปีสองสี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้กำลังดังเลยพี่กำลังดังเลยไอ้เนื้อผงพี่บอกเหรียญเลยครับ เนื้อผงองค์นี้กำลังดังเลยเป็นเนื้อว่านนะพี่เป็นเนื้อว่านนะครับดูนะครับ สวยพี่สวยเลยครับดูนะครับ ปีสองสี่นะพี่เนื้อว่านนะครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ ดูครับ ดูครับ ผมเอา หกร้อยบาทนะพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ อ่า หลวงพ่อเดิมครับพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตานะครับแร่บางไผ่นะครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ ดูครับเก่ามากพี่ดูนะครับโดนแสงเหมือนมันจะสะท้อนแสงนิดหน่อยนะพี่ ดูครับ สวยเดิมพี่ผมเอา ห้าร้อยพอไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกนะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับชอบตรงไหนสนใจตรงไหนก็โทรมานะพี่เบอร์นี้เลยครับที่ป้ายเลยพี่ที่ป้ายเลยนะครับ เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระแหวกม่านนะครับเป็นพระแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะพี่อันนี้น่าจะปีสิบห้าใช่ไหมพี่ น่าจะปีสิบห้าพี่เป็นพระแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อดินนะพี่เนื้อดินนะครับสวยๆเลยนะครับผมเอา ห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยพี่ดูนะครับจะมีเส้นขีดที่บ่าเห็นไหมพี่ สองฝั่งพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ อันนี้สภาพผ่านการใช้งานนะพี่ผม บล็อกทองคำด้วยพี่ดูครับมีเม็ด ตรงนี้พี่เม็ดตรงนี้นะพี่เม็ด ไข่ปลาหรือเม็ด อ่าเม็ดไฟอะไรแบบนี้นะพี่ดูครับแล้วมีขีดเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ดูพี่ที่บ่านะพี่จะมีเส้นขีดเห็นไหมพี่เขาเรียกว่าบล็อกทองคำนะพี่อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่เป็นเนื้อตะกั่วพี่ดูนะครับสภาพใช้นะพี่สภาพใช้เอาสามร้อยบาทพี่ องค์นี้เอาสามร้อยบาทพี่ สภาพใช้นะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมครับพศสองสี่แปดสองนะครับดูนะครับ องค์นี้สภาพใช้เหมือนกันนะพี่สภาพใช้ครับบล็อกตัวหนังสือโค้งนะพี่ดูเนื้อนะครับ เก่าๆแบบนี้พี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับดูนะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะพี่ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอาโอ้ทันโดดผมเอาหกร้อยพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ วัดนกกระจาบนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ เหรียญหูเชื่อมด้วยพี่เหรียญหูเชื่อมเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ผมเอาหกร้อยนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็น อ่าของหลวงปู่ศุขนะพี่พิมพ์ตัดชิดนะครับเป็นพุทธมณฑลพิมพ์ตัดชิดนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมพี่เก่าๆครับมีจานนะครับดูครับมีจานอยู่นะพี่คล้ายๆเลขสามนะพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับอ่าจะหมดแล้วนะพี่จะหมดเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระ สมเด็จพิมพ์ปกโพนะพี่โหเนื้อองค์นี้พี่เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่หลังหนุมานปีสองหนึ่งนะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดนะพี่ดูมีเม็ดผดแล้วก็มีขีดนะครับ ดูนะครับ ก็จะมีเส้นขนแมววิ่งขึ้นตรงนี้นะครับ ดูนะครับจะมีเหมือนเขี้ยวงูอยู่ใต้นี้ครับสวยพี่สวยนะครับดูโต๊ะตัดนะครับ เดี๋ยวพี่จะนูนเหมือน อ่ามีอะไรนูนๆขึ้นมาพี่ตาเปล่ายังเห็นเลยนะครับพี่ดูนะครับสวยพี่สวยเลยนะครับดูว่าจะมีขีดตรงนี้นะครับ แล้วขีดที่สอเสือสระอีนะครับสวยพี่พื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งทั่วไปเลยนะครับนะครับสวยเดิมพี่เหรียญนี้ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเนื้อปากก้านะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนครับเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่อันนี้เป็น พิมพ์นิยม บี นะครับพิมพ์นิยม บี นะพี่สวยเดิมพี่พิมพ์ตัดช่อนะครับ นะครับมีรอยตัดช่อแล้วก็แต่งต่อใบนะครับเป็นนิยม บี นะพี่เป็นนิยม บี นะพี่ดูนะครับจะมีนิ้วซ้อนข้างล่างนะครับ ดูครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับสวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อพรหมนะพี่ พิมพ์นิ้วกระดกรุ่นแรกนะครับนิ้วกระดกรุ่นแรกสวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพักกิ่งนะพี่เป็นพักกิ่งนะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับจะมี ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดศาลาตรงนี้นะพี่ สวยเดิมพี่เป็นกิ่งเนื้อนวะนะพี่เนื้อนวะก้นเงินนะพี่เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับพี่พี่เอาหกร้อยบาทนะครับอ่าจะหมดเลยพี่จะหมดเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญจอบนะพี่เป็นเหรียญจอบ หลวงพ่อเงินนะพี่เหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้านะครับเดี๋ยวพี่รอลิงมีขีดพี่ตาเปล่าเห็นเลยนะครับเดี๋ยวพี่รอลิงจะมีขีดนะครับ สวยพี่สวยเดิมนะพี่สวยเดิมเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยนะครับ ดูครับปีหนึ่งห้านะครับปีหนึ่งห้านะครับ สวยพี่สวยมากพี่พื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งเห็นไหมพี่ ในซอกแขนในตามพื้นเหรียญนะพี่จะมีเม็ด จุดพี่เม็ดไข่ปลาจุดนะครับ ดูครับสวยพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับสวยมากเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับปีศูนย์ห้าพิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่พิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่เป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าพิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญเก่าๆพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับพศสองสี่ เก้าสี่ครับสองสี่เก้าสี่นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะสวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระชัยนะพี่เป็นพระชัยอยุธยาพี่เป็นพระชัยอยุธยาพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเก่าๆพี่มีดินไทยอยู่ใต้ล่างด้วยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูครับ ตีกล้องไม่เห็นเลย ตีกล้องไม่เห็นกล้องไม่ค่อยดี เอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่นะครับเป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่ดูนะครับ มีเส้นน้ำตกวิ่งด้วยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับเป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญนะพี่เป็นเหรียญ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกนะครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะพี่หูเชื่อมนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่เป็นเนื้อกระไหลทองที่สวยเดิมๆเลยนะครับ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญ พระอะไรนะพระศรีอริยะ นะพี่ พระศรี อริยะ วัดไลนะพี่วัดไลนะครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยพี่ นะครับพศ สองสี่หกแปดนะพี่เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาท รายการสุดท้ายพี่เมื่อวานยังอยู่พี่เป็นพระบูชาพี่ดูนะครับ นี่ตระกูลเชียงแสนเลยพี่ดูนะครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่อันนี้อุดดินไทยพี่ได้มาเมื่อวานยังอยู่นะพี่ วันนี้เอาพันเดียวพอพี่เอาพันเดียวพี่เมื่อวานเปิดพันสองพันสามพี่วันนี้เอาแค่พันเดียวพี่แบ่งปันเลยนะครับอ่าหมดแล้วพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะพี่สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ทุกคนด้วยนะพี่สวัสดีครับผม